จังหวัดตราดร่วมกับกองทัพเรือค่ะกำหนดจัดงานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยพลเรือโทอาภาชพานนท์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งนายเอกราชกิตยพงศ์นายอำเภอแหลมงอบว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสผู้อำนวยการสำนักงานทททสำนักงานตราดและพันตำรวจเอกพัฒพงษ์ทองสาริผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแหลมงอบ ได้ร่วมกันแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมจัดงานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้างอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด สำหรับการจัดงานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สามสิบเจ็ด กองทัพเรือร่วมกับจังหวัดตราดอำเภอแหลมงอบและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตราดกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้างอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดค่ะ เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมรำลึกและยกย่องเชิดชูวีรกรรมอันกล้าหาญของทหารเรือไทยจำนวน สามสิบหก นายที่ได้สละชีพปกป้องแผ่นดินไทยในการทำยุทธนาวีที่เกาะช้างกับเรือรบฝรั่งเศส บริเวณหมู่เกาะช้างในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หรือเมื่อ แปดสิบสี่ ปีที่แล้วการจัดงานในปีนี้มีกิจกรรมประกอบไปด้วยช่วงเช้าในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ได้มีการประกอบพิธีตักบาตรและทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่วีรชนทหารเรือไทยที่เสียชีวิตในยุทธนาวีที่เกาะช้าง มีพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาของทหารเรือไทย พิธีเปิดงานในเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา ส่วนช่วงบ่ายจะมีการนำประชาชนนักท่องเที่ยวที่สนใจร่วมประกอบพิธีลอยพวงมาลาบริเวณเกาะลิ่มด้านทิศใต้ของเกาะช้าง โดยปีนี้กองทัพเรือได้นำเรือหลวงตากสินเป็นเรือประธานประกอบพิธีลอยพวงมาลานอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อาทิ นิทรรศการเชิดชูวีรกรรมทหารเรือไทย การโชว์กระโดดร่มของกองทัพเรือ การออกร้านจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน